สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มา เจอกันอีกแล้วนะคะ ก็ วันนี้จะเป็น ทักทายกันก่อนเนาะ เพราะว่าอันเนี้ยคือตอนเนี้ยสิบโมงกว่าๆแล้วเราก็ ต้องมีการเรียนการทำกิจกรรมอะไรพอดี ตอนนี้ว่างก็คือเราทานอาหารว่างเนาะ ก็จะมี อาหารว่างเราก็จะเป็นกาแฟ นะคะ กาแฟนะคะ ซึ่ง ใช้กาแฟร้อนนะคะ ที่ใช้กาแฟร้อนเนี่ย เพราะว่ามันเป็นตัวกาแฟซองเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ของมอคโคนา นะคะ ของมอคโคนาเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงนะคะ ของมอคโคนา เอสเปรสโซ่นะคะ แล้วก็รักษารสชาติ จะบอกว่าไอ้ถ้าเรารับประทานหรือว่าทานพวกกาแฟเนี่ย ก็คือว่าถ้าเป็นซองโอเคเราทานอยู่บ้านโอเคมันได้ปริมาณที่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าเขาคิดปริมาณมาให้แล้วว่ามีอะไรเท่าไหร่บ้างนะคะ อย่างเช่นกาแฟตัวนี้มันจะเป็น freeze dry นะคะ คือการทำให้แห้งนะคะ แล้วก็อัดซองบรรจุมาแล้วเขาก็จะบอกว่าหน่วยบริโภคเนี้ยมัน หน่วยบริโภค มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ไอ้ตัวหน่วยบริโภคอันเนี้ยคือกาแฟตัวเนี้ยมันจะมี มีน้ำตาลนะคะ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีครีมเทียม สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวนี้มันก็จะเยอะพอสมควรนะคะ อืม แล้วก็ตัวกาแฟจริงๆเนี่ยก็คือแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าจะไม่เข้มมากนะคะ ของ Moccona Espresso Gold นะคะ อันนี้เราชอบชอบทาน แต่ว่าก็จะทานห่างๆ เพราะว่าตัวนี้มันจะมีน้ำตาลกับครีมเยอะนะคะ ตัวกาแฟแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่ เราจะทานกับ ผลไม้เนาะ ผลไม้ตัวนี้ก็คือจะมีแคนตาลูปนะคะ แล้วก็มะละกอ นะคะ ซึ่งก็จะพยายามเลี่ยงพวกที่เป็น เป็นแป้ง เป็นน้ำตาลนะคะ เพราะว่าแป้งกับน้ำตาลเนี่ยมันจะทำให้พวกน้ำหนักเนี่ยขึ้นเร็วนะคะ โดยเฉพาะคนที่ เอ่อ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะ หรือว่านั่งโต๊ะนั่งทำงานที่ออฟฟิศนานๆนะคะ ก็ ตัว ตัวแคนตาลูปกับไอ้ตัวมะละกอนี่ก็จะเป็น ผลไม้ที่มีสีสันนะคะ สังเกตดูได้ผลไม้ที่มีสีสันแล้วก็มันจะถ้าเป็นผลไม้ที่มีสีสันมันก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ อย่างเช่นตัวเนี้ย ก็คือมันจะมีสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นพวกวิตามิน เอ นะคะ อย่างแคนตาลูป แคนตาลูปเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ ก็อร่อยนะแคนตาลูปไม่หวานมาก แล้วก็มะละกอก็จะช่วยเรื่องขับถ่ายนะคะ โอเค วันนี้ทักทายแค่นี้ก่อน เดี๋ยวยังไงก็คือจำเราสัญญาว่า เรื่องต่อไปก็คือเอ่อเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องของผิวนะคะ เป็นเรื่องของสิว ยังไม่ลืม ยังไม่ลืม วันนี้มาทักทายก่อน ขอบคุณสมาชิกใหม่ที่ติดตามนะคะ แล้วก็ ขอบคุณสมาชิกเก่าที่เข้ามาดูหรือว่าสมาชิกทั่วไปที่สนใจนะคะ เข้ามาดู อย่าลืม subscribe เป็นกำลังใจทำวิดีโอต่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ